พระเลี่ยงลำพูน พระองค์นี้มีวรรณะออกสีขาวคาดเขียว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ผมได้มีโอกาสนำพระสกุลลำพูนมาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ นำมาขยายภาพให้ดูแบบชัดๆ พระเลี่ยงลำพูน ในอดีตกาลโบราณเล่าขานกันมาว่าได้มีพระฤๅษี 5 ตน ได้ร่วมกันสร้างปลุกเสกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง และแจกจ่ายแก่ทหารไพร่พลประชาชน เพื่อที่เป็นขวัญกำลังใจและเป็นสิริมงคล มีโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยมิให้มีอันตรายใดๆเข้ามากล้ำกราย และส่วนหนึ่งนำไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์ต่างๆ เพื่อสืบทอดทางพระพุทธศาสนา และเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองสืบไป พระองค์นี้มีอายุประมาณ 1,200 กว่าปี สร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี ผู้ครองเมืองหริภุญชัย พระองค์นี้มีความหดเหี่ยวยุบย่นย่อตามกาลเวลาที่ผ่านมายาวนาน มีเนื้อหามวลสารที่สามารถดูได้ชัดเจน ท่านสามารถติดตามและรับชมคลิปพระเครื่องได้ที่ช่องมนต์พระเครื่อง 88 หรือท่านที่สนใจจะเช่าบูชาพระเครื่องเพื่อเป็นสิริมงคลสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ติดต่อ ขอบคุณมากครับ